มาต่อกันกับใบเฟิร์นพัสกรที่จะมาสู้กับอาไทยในโจทย์นี้ใบเฟิร์นอาจจะคว้าคะแนนมาให้กับทีมก็เป็นได้มารับชมกันครับ
สวัสดีค่ะใบเฟิร์นพัสกรค่ะอยู่เพชรสีน้ำเงินค่ะวันนี้นำเพลงชื่อว่าดีแต่ปากของ Big Ass กับโจทย์เพลงร้องห้ามผิดค่ะจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนที่มีระบบความทรงจำที่ดีจำเรื่องทุกอย่างได้แค่เรื่องเนื้อเพลงสบายมาก
อย่างเมื่อวานพี่กินอะไรครับตอนเที่ยง
ลืมไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเพลงนี้มันมีความยากมากเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมันอาจจะเป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักแล้วก็ทุกคนก็สามารถร้องตามได้แต่มันใช้พลังเยอะมากมันมีความร็อกอยู่ในตัวสูงมากร็อกไปร็อกมาก็ออกจากบ้านไม่ได้ตอนนี้ทำไงอะ
คนละล็อก
ถ้าเพลงมันยากพี่คิดว่าพี่จะเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงทันไหมพี่เปลี่ยนเพลงได้ไหมล่ะมันยากอ่ะพี่ไปลองไปซ้อมแล้วพี่ว่าพี่ทำไม่ไหวอ่ะแต่ไม่ได้พี่ก็จะสู้กับเพลงนี้ต่อไปมันจะกลัวเฟิร์นมันจะกลัวเฟิร์นอะไรอ่ะ <laughs> ขอหน่อยได้ไหมล่ะกำลังใจอ่ะฮะให้กันได้หรือเปล่าแค่นี้ให้นิดนึงคนทางบ้านก็รู้อยู่อยู่บ้านไม่ทำอะไรว่างๆก็เอากำลังใจมาให้กันสิเนอะ
คิดถึงนะเฟิร์น เป็นยังไงบ้าง อ่านไลน์เราบ้างสิ เรายังรักเธออยู่นะเฟิร์น
ยิ่งได้ยิน ยิ่งปวดใจ คิดอะไรอยู่ถึงได้พูดมาพอสักทีพอเถิดนะ จะบอกทำไมว่ายังรักกัน ก็ปากมันไม่เหมือนใจ พูดไปมันก็เท่านั้นอย่าซ้ำเติมกันไปที่ไหน อย่าบอกว่ายังรักไม่อยากฟังพูดทำไม เมื่อเธอต้องเลือกเขาอยู่แล้วฉันเข้าใจ ถ้าหากว่ายังรักก็กลับม ทิ้งเขาเลยทำได้ไหม จะคิดว่าดีแต่ปากอย่าพูดไป ก็รู้ว่ามันไม่จริง ถ้าหมด ต้องตัดใจ สีได้หรือหวังดีคำว่ารักในวันนี้ จะบอกกี่ทีคงไม่สำคัญ ก็ปากมันไม่เหมือนใจ พูดไปมันก็เท่านั้นจะซ้ำเติมกันไปถึงไหน อย่าบอกว่ายังรักไม่อยากฟังพูดทำไมว่าร้องผิดอะพูดทำไม เมื่อเธอต้องเลือกเขาอยู่แล้วฉันเข้าใจ ถ้าหากว่ายังรักก็กลับมา ทิ้งเขาเลยทำได้ไหม จะคิดว่าดีแต่ปากอย่าพูดไป ก็รู้ว่ามันไม่จริงอ้าวพร้อมกัน เธออย่าสนใจ กับฉันเลย คนอย่างฉันก็แค่ คนที่เคย ถูกทิ้งพร้อมกัน มา ไป พร้อมกัน อย่าบอกว่ายังรักไม่อยากฟังพูดทำไม เมื่อเธอต้องเลือกเขาอยู่แล้วฉันเข้าใจ โอ้ถ้าหากว่ายังรัก ก็กลับมา ทิ้งเขาเลยทำได้ไหม แต่คิดว่าดีแต่ปากอย่าพูดไป ถ้าหัวใจเธอยังรักก็กลับมา ทิ้งเขาเลยทำได้ไหม จะคิดว่าดีแต่ปากอย่าพูดไป ก็รู้ว่ามันไม่จริง จะซ้ำเติมอีกไหม
เสียงประมือด้วยครับ โอ้โห คู่นี้แหม โค้ชคุณนี่ไม่อยู่กับที่เลยนะ
คุณพูดว่าอะไรนะ
โค้ชคุณไม่อยู่กับที่เลยนะ
คุณกล้าเรียกคนพรรค์นั้นมาโค้ชเหรอ ไม่เห็นมันจะโค้ชอะไรเลยไม่เห็นมันจะสนใจพวกหนูเลย
แล้วก็เสร็จแล้วหน้าที่เขา
เขาว่าโค้ชเหรอ โอ้ยเมื่อกี้เนี่ยโค้ชสีแดงก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพเลยนะ ไอ้ตั้มพูดเนี่ยยังน่าฟังกว่าอีก
ผมชอบซีนที่พี่เฟิร์นบอกว่าเราช่วยกันแล้วโค้ชมันก็วิ่งไปปุ๊บสักพักนึงเอ้ยเนื้อจูบไหมวะ <laughs>
แต่ความรู้สึกคุณว่ามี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 คำผิดหรือพลาดอะไรไหมหรือว่าถูกหมดเลย
นี่ลุงพันถามอะไรอ่ะ ไม่ไปนั่งอ่านเรื่องเขาเหรอ
ไม่ได้ดูไม่ทันเนี่ยเห็น
โอ้ยหายไปหายไปหลายหายไปหลายห่วงเลยอ่ะหนูอ่ะ
คุณตั้งใจกลัวเดี๋ยวไม่สูสี
ไม่แต่ว่าวันนี้หนูอาจจะไม่หนูอาจจะมาผิดโจทย์นิดนึงเพราะว่าให้หนูมาจำเนื้อหนูก็ไม่ใช่นักร้องมืออาชีพ แต่สิ่งที่หนูทำได้คือการถ่ายทอดสิ่งที่เรียกว่าแบบว่า inner
ข้างใน
หรือว่าอารมณ์กับเพลงคือหนูคิดว่าหนูทำได้ดีกว่าไอ้ไอ้อ้วนนั่นน่ะหนูคิดว่าหนูทำได้ดีคิดว่าทำหนูไม่ดีกว่า
เหนือกว่าคุณเหนือกว่าด้านด้านอารมณ์เพลง
ถูกถูก
พี่ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมากยอมรับแสดงดีมาก แต่ขอโทษทีพี่โจทย์มันเป็นห้ามเนื้อผิดแค่นั้นเอง
ใช่
โอ้มันติดตรงนี้นี่เอง
ไม่แล้วแล้วทำไมคือเอาชนะกูแล้วนอนสบายหรือว่าไงไอ้ไทย
ผมไม่ได้อยากเอาชนะพี่ ถ้าพี่สังเกตนะคนเดียวของ
กล้าเรียกคนพนันว่าโค้ชได้ไง เขาไม่ใช่โค้ชเขาปาโฮสก็รู้แล้ว
พี่จริงๆนะถ้าพี่สังเกตนะ ผมแข่งกับพี่ก็จริงแต่ถ้าพี่หันมามองผมอะผมบอกเนื้อพี่ทุกคำนะ
โอ้มีบุญคุณ
คือจะบอกว่ามีน้ำใจนักกีฬาๆหนูติงกาได้นะเอาไหม
จริง
โอ้ยอย่าเลยลูก
โอเคครับ
ไม่นะแค่นี้ดีแล้ว
สงสารจตุรงค์มีลูกคนเดียวด้วย
สองคนแฟรงก์เฟิร์ตไงแฟรงก์เฟิร์ตไงน้องชายหนูอะ
เอาไม่ใช่ลูกติดแม่เหรอแฟรงก์เฟิร์ต
ไม่ใช่ ไม่ใช่แม่เขาได้กับไลน์แมนสองคน
เฮ้ย โอ้โห
หนูต้องฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการจริงๆเหรอ
ได้เดี๋ยวเขาฟังเดี๋ยวฟัง
ได้ไหมหนูไม่กล้าฟัง
ทำไมฟังก่อนสิ
หนูกดดันครูสลาเดี๋ยวก็มา
งั้นก่อนเดี๋ยวจะฟังกรรมการฟังโค้ชคุณก่อนไหมล่ะคุณอยากฟังไหม
คุณเรียกเขาว่าอะไรนะ
โค้ช
คุณเรียกไอ้กล้องก็ได้ อ่ะฟังคำ
ฟังหน่อยฟังหน่อย
ฟังคำคอมเมนต์จากไอ้กล้องมา
อ่าโอเคครับ
ไอ้แปลว่าพี่
ไอ้แปลว่าพี่ถูกต้องครับโหเอา อาไทยปากเหม็นมาก
ไม่ใช่เฟิร์นสิ
ไปจุ๊บกันเมื่อกี้ไง
คอมเมนต์เพลง
ไปจุ๊บเมื่อกี้
โอเค เขาแสดงออกมาได้หนีตายมากเห็นแล้วมีความสุข ทุกๆครั้งที่เขาเปล่งเสียงออกมาโอ้โหเสียงมันออกมาจากเหมือนเสียง ตอนเขากรีดร้องตอนเขาก้มขาลงมาแล้วก็บอกว่าช่วยกันหน่อย นี่เสียงนี้ออกมาเลย
เหรอ
นิดนึง
แต่ผมบอกเลยครับว่าเทปนี้ออกไป มันจะเป็นการตอกย้ำเลยว่าเขานี่แหละ
อืมคือ
ไม่เหมาะเลยกับร้องเพลง
คุณทีมเดียวกันนะ
นั่นน่ะสิ
สนุกสนุกสนุก
ไม่แต่หนูตั้งใจทำเต็มที่ให้พี่นะพี่ก้อง
เออเพื่อพี่นะ
ดีมากดีมากอาไทยทำให้เสียสมาธิมาเนี่ยทำมืออย่างเงี้ยแล้วก็
พี่
เหรอ
พี่
นี่
พี่อยู่ไม่เป็นที่นี่เลือกทีมผิดปะเนี่ย
แค่เริ่มต้นแค่เริ่มต้น
เออ
ยังมีหนักกว่านี้โอ
โอเคขอบคุณครับ
เออครับครับผม
เค โอเคครับผม
อ่ะจัสมินค่ะเป็นไงผลงานของทีมเรา
ใครมีอะไรจะบอกพี่จัดมินนะ
จ๋า
สวยมากครับ
เออ
สวยมากครับ
คือคอมเมนต์นี่ไม่เอาแล้วว่าไง
ข้ามไปแล้วตรงนี้
คอมเมนต์นะคือหนูบอกว่าเลิศเลยล่ะมีการอินโน inner
ใช่
ใส่เต็มมาตั้งแต่ดนตรียังไม่มาเลย
อ่า
ครับ
หนูก็เลยรู้ว่านี่ล่ะมาละ
อืม
อืม
มาละ
ใช่มาแล้วก็เจ็ดโมงแล้ว ถ่ายประตูข้างๆไงแล้วก็เสร็จแล้วก็มาเนี่ย
ไม่ใช่
ค่ะไปเลยค่ะพี่ใหม่คะ
พี่ใหม่ว่าไงคะพี่ใหม่
คือหนูเต้นเชียร์พี่เฟิร์นสุดฤทธิ์เลย
ขอบคุณ
เมื่อกี้
เมื่อกี้
ครับ
ยังไงนะขอดูท่าอีกทีได้ไหมนะ ดนตรี
ยังรักก็จะมา
โอ้โหว้าว
อะไรประมาณนึกออกไหมทีมเดียวกันนะแม่เนาะ
ครับ
เราก็ต้องช่วยกันซึ่ง inner ดีมาก
อืม
ทุกอย่างดีมาก performance ดีสุดๆนั่นแหละค่ะ
อืม ครับ
ขอบคุณครับ
ภาพรวมชอบนะอโนตฮะ
ภาษากาย และการเล่นละคร อารมณ์ ดีมากเลย
ผู้กำกับคนแรกในวงการบันเทิงของเฟิร์สเลยนะปาโนต
ใช่เปล่าวะ
ไม่รู้ดูก็ไม่มั่นใจ
ลูกตลกตกไม่ไกลต้น
ตก
ตั้งนั้นก็โด่งดังมาตลอด
ครับ
เคยไหมตอบแทนบุญคุณอะไร
ยังไงอ่ะให้ตอบแทนยังไง
บางทีก็ฝากพ่อไปตอบแทนอาจจะไม่ได้ตอบเองแต่ว่าฝากพ่อตอบให้
ตั้งแต่พ่อก็ทั้งลูก
เนรคุณทั้งโคตร
<laughs> หยอกหยอกชอบชอบ อารมณ์ของเฟิร์นคือเวลาพูดเวลาจาหรือการแสดงก็แล้วแต่ป๋าชอบ acting อ่ะรู้ว่าอาไทยเขาร้องก่อนน่ะแล้วเขาทำได้ดี เราจะทำอย่างไร เราจะผิดเนื้อหรือไม่ผิดเนื้อแต่เราเอาอย่างอื่นเป็นองค์ประกอบ อย่างอื่นมันก็เป็นคะแนน เฉพาะป๋านะ เอามาเสริมเรื่องผิดเนื้อได้ เออ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
ก็ดูดูดิเห็นไหม
อะไรอะไรอะไร
ลำเอียง นี่ บอกแล้วอย่าให้เล่นล็อกนี้ <laughs> พอแล้วแค่นี้เอง
นะครับ
ชื่นชม
พี่สุ
สุ
โหเฟิร์นนี่นะ พอดนตรีขึ้นปุ๊บนี่แบบ act แต่ละท่าของหนูเนี่ยโอ้โห
เหมือนมืออาชีพไหมพี่สุ
เหนือชั้นมากแต่พอผิดเท่านั้นแพ้แน่นอน
ดีอยู่แล้ว
ชนะแน่แพ้
ตรงตรงไปตรงมา
มันแบบโอ้โหแบบ มันเสียดาย
พี่สุขอบคุณครับ
ผิดเนื้อนิดหน่อยไม่เป็นไร
ครับผมขอบคุณครับ ครูครับ
ครูว่าถ้า ถ้าโจทย์ไม่บังคับว่า ร้องผิดหรือไม่ผิดนี่อย่างอื่นครูชอบหมดเลยนะ
อุ้ยครูสลาจริงปะเนี่ยครูสลาโกหกหนูหรือเปล่า
ไม่รู้จริงๆ ตั้งแต่ <laughs> แสดงแล้วมาสู่การร้องคือเสียงเสียงเฟิร์นเพราะไงลูกมีแหบเสน่ห์แล้วก็การแกะท่วงท่าของ rock star มาใช้งานนี่ในแง่ของการโชว์ถือว่าสมบูรณ์เลยเดี๋ยวหารือกันก่อนว่าความบาดแผลเรื่องผิดเนี่ยมันจะรุนแรงแค่ไหนเพราะอย่างอื่นมันมาครบครับเราเปรียบเทียบครับ
ครูสลาใจดีกว่าพ่อหนูอีกหนูอยากจะลาออกจากการเป็นลูกพ่อแล้วมาเป็นลูกครูจริงๆเลย ทุกคนดูดีกว่าพ่อโคตรพ่อโคตรแม่หนูหมดเลยอะ
เรานี่ ไว้ เรานี่พร้อมจะย้ายครอบครัวนะ
ใช่ค่ะ
เออนี่ <laughs> อ้าว
ขอบคุณค่ะคุณสลาขอบคุณค่ะ
ครับผมอัปเดตผลงานหน่อยตอนนี้มีอะไรบ้างลูก
อัปเดตผลงานใช่ไหมครับคือตอนนี้ก็จะเป็นธุรกิจละส่วนใหญ่จะเป็นหลักๆไปทำธุรกิจแล้วก็จะมีหลายอย่างมากอย่างที่ทุกคนได้ทราบกันฝากธุรกิจคุณพ่อดีกว่า
อ่า อืม อ้าวเลยลูก
อ่าก็จะมีลูกชิ้นหมูหันแล้วล่าสุดเขาทำเป็นน้ำจิ้มสำหรับกินกับไก่ทอดแล้วก็น้ำชิ้นลูกชิ้นหมูหันด้วยถ้าสนใจก็ไปตามกันได้ที่แฟนเพจของครัวลุงลง
อืม อืม
แล้วก็ร้านครัวลุงลงก็ยังอยู่แล้วก็กิจการบาร์ entertain อะไรต่างๆก็ยังมีอยู่แล้วก็เป็นพวก product พวก skincare ก็เริ่มทำใช่ฮะ
ตามกันได้ ครับผมนะอ่ะครบทั้งสองสีเรียบร้อยเชิญอาไทยบนเวทีครับเชิญคณะกรรมการตัดสินครับ เอาละครับเรามาตัดสินกันนะฮะสองในสามเสียงของคณะกรรมการจะได้หนึ่งคะแนนถ้าสามเสียงรวดเลยได้สองคะแนนเลยนะครับพร้อมนะฮะท่านแรกครับคุณครูสลาให้ใครครับ แดงหรือน้ำเงิน โจทย์ห้ามร้องผิดนะครับแดงหรือน้ำเงินครับ
คนหนึ่งผิดคนหนึ่งเพราะครูให้เสมอกันครับ
เสมอครับได้ไปก่อนคนละหนึ่งเสียงครับเอาแล้วไม่แน่แล้วเสียงแรกให้เสมอกันครับหนึ่งต่อหนึ่งเสียงครับเสียงที่สองครับใครฮะพี่สุให้ใครครับแดงหรือน้ำเงินตอนนี้เสมอกันอยู่ฮะหนึ่งต่อหนึ่งเสียง
เหตุผลเดียวกับครูเป๊ะเลยค่ะ เสมอค่ะ
เสมอครับเอาละฮะสองเสียงเท่ากัน เสียงสุดท้ายเสียงตัดสินครับ
คุณบำเลอคุณบำเลอแล้วคุณบำเลอเป็นอย่างนี้อยู่แล้วด้วยอ่ะ
โอ้โห เออแล้วตีลังกาให้ดูแล้วด้วยนะ
เออ
เอาละครับ
บำเลอ
อาโนตให้ใครครับ เสียงตัดสินครับแดงหรือน้ำเงิน
อาไทยก็เห็นเขาตั้งแต่เล็กๆเฟิร์นนี่เห็นตั้งแต่เท่าฝา
เออ
จน
อืม
ปัจจุบัน
ตอนนี้
เท่าฝาบ้านแล้ว
อ่า
โอ้
ใหญ่
เล่นทำไมกับลูกกับหลาน
เออ
สองคนเขาให้เสมอได้ยังไง
ครับ
ก็ไอ้เฟิร์นมันร้องผิดน่ะ
อืม
แต่มันมันเพราะ
เออก็คะแนนมันก็มามาถัวกันมาฮะ
ส่วนอาไทยอะร้องถูก แต่ขึ้นประโยคแรกมันมีเพี้ยนน่ะ
เอาไอ้ไทย
แต่มันตีลังกาเว้ย
เอา เดี๋ยวมันไม่มันไม่อยู่ในโจทย์นะ
มาได้ตรงนี้แหละลังกานี่แหละ
ตีลังกานี่แหละ
ผมก็เลย
ให้
แดงครับ
สีแดงครับโอ้ สามต่อสองเสียงครับ
มันตีลังกา
อ้าวสีแดงรับไปหนึ่งคะแนน ขอบคุณสองท่านด้วยนะครับ
อาชัยตั้งใจกับบทเพลงนี้มากๆครับทำให้ผลงานออกมาแทบไม่ผิดเลยคะแนนนี้กรรมการจึงตัดสินใจยกคะแนนให้กับทีมเพชรสีแดงไปก่อนเลยครับ